แมนแมนแมนโปรดกาแมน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 โปรดกาแมนแมนแมนเสนอขอเป็นผู้แทนจากใจแมนแมนทำได้เพื่อไทย
สร้างโอกาสล้างหนี้มีกิน โปรดเลือกแมนสหัสวัตรวีระมงคลกุล แมนทำได้เพื่อไทยทำได้ เขต 6 พญาไทดินแดง โปรดกาเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4
เพื่อไทยยึดมั่นเน้นอุดมการณ์อาสารับใช้
วันนี้คนไทยอยากมีชีวิตที่มั่นคง อยากทำมาหากินได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้ อยากเห็นประเทศเดินหน้าอย่างเป็นธรรม โปรดเลือกแมนสหัสวัตรวีระมงคลกุล แมนทำได้ เพื่อไทยทำได้ เขต 6 พญาไทดินแดง โปรดกาเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 เดินทางสะดวกค่าโดยสาร 20 บาทตลอดสายเชื่อมเมือง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
เชื่อมโอกาส โปรดเลือกแมนสหัสวัตรวีระมงคลกุล แมนทำได้ เพื่อไทยทำได้ เขต 6 พญาไทดินแดง โปรดกาเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4
สร้างความเจริญทั่วถิ่นแดนไทยประชาธิปไตยให้คนมีกินประชาธิปไตยกินได้หายจน
เพื่อคุณภาพชีวิตคนไทย รักษาทุกที่ด้วย AI ยกระดับ 30 บาท เข้าถึงง่าย รวดเร็ว และมีคุณภาพ โปรดเลือกแมนสหัสวัตรวีระมงคลกุล แมนทำได้ เพื่อไทยทำได้ เขต 6 พญาไทดินแดง โปรดกาเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 ล้างหนี้ประชาชน พักหนี้ ลดดอกเบี้ย เริ่มต้นใหม่ได้ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โปรดเลือกแมนสหัสวัตรวีระมงคลกุล แมนทำได้ เพื่อไทยทำได้ เขต 6 พญาไทดินแดง โปรดกาเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4
แมนแมนแมนโปรดกาแมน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 โปรดกาแมนแมนแมนเสนอขอเป็นผู้แทนจากใจแมนแมนทำได้เพื่อไทย
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
เพื่อเกษตรกรไทย รับประกันรายได้ พืชผลราคายุติธรรม ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ ให้เกษตรกรได้จริง สร้างโอกาสล้างหนี้มีกิน โปรดเลือกแมนสหัสวัตรวีระมงคลกุล แมนทำได้ เพื่อไทยทำได้ เขต 6 พญาไทดินแดง โปรดกาเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 ลงทุนการศึกษาให้เด็กไทยมีเงินตั้งต้น พร้อมทักษะอนาคตด้วยเทคโนโลยีและ AI โปรดเลือกแมนสหัสวัตรวีระมงคลกุล แมนทำได้ เพื่อไทยทำได้ เขต 6 พญาไทดินแดง โปรดกาเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 พรรคเพื่อไทย เพื่อไทยทำได้ เพื่อคนไทยทุกคน
พรรคเพื่อไทยยึดมั่นเน้นอุดมการณ์อาสารับใช้ สร้าง ความเจริญทั่วถิ่นแดนไทยประชาธิปไตยให้คนมีกิน ประชาธิปไตยกินได้หายจน
อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาพ่อแม่พี่น้องพร้อมใจเข้าคูหาโปรดเลือกแมนสหัสวัตรวีระมงคลกุลแมนทำได้เพื่อไทยทำได้เขต 6 พญาไทดินแดงโปรดกาเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
แมนแมนแมนโปรดกาแมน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 โปรดกาแมนแมนแมนเสนอขอเป็นผู้แทนจากใจแมนแมนทำได้เพื่อไทยจากใจแมนแมนทำได้เพื่อไทย
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ